สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นกลับโดนหลอกได้บ่อยกว่าคนอื่น มันไม่ใช่เพราะคุณโง่หรืออ่อนไหวนะ แต่เป็นเพราะคนดีมักมองโลกในแง่ดีและไม่อยากปิดโอกาสในการช่วยเหลือใคร ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลย แต่ปัญหาคือ บางคนรู้จุดนี้และใช้มันเพื่อหลอกคุณ ลองคิดดูนะเวลามีคนมาขอความช่วยเหลือแบบเร่งด่วนหรือเล่าเรื่องน่าสงสารมากๆคุณมักจะรู้สึกว่าต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นคุณจะรู้สึกผิด นี่แหละคือสิ่งที่มิจฉาชีพมองหา เพื่อนๆเคยรู้สึกแบบนี้ไหมลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณเคยเกือบโดนหลอกเพราะความใจดีของคุณหรือเปล่า เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าบางทีคนดีๆอย่างเราก็โดนหลอกได้ง่าย นั่นไม่ใช่เพราะเราไม่ฉลาดนะ แต่เพราะมิจฉาชีพเขาเก่งมากเรื่องเล่นกับจิตใจคนใจดี วันนี้เราจะคุยกันถึงวิธีที่เขาใช้กันบ่อยๆแบบที่คุณอาจนึกไม่ถึงเลยล่ะ เริ่มจากวิธีแรกนะคะ นี่คือวิธีที่เจอบ่อยที่สุดเลยคือเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าต้องตัดสินใจทันทีเหมือนกับว่าถ้าคุณไม่ทำตอนนี้คุณจะเสียโอกาสใหญ่หรืออาจเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น เช่นมีคนโทรมาบอกว่าบัญชีธนาคารคุณกำลังถูกแฮ็กต้องโอนเงินไปบัญชีนี้ภายใน10 นาทีหรือข้อความแบบลูกคุณเกิดอุบัติเหตุที่โรงพยาบาลรีบโอนเงินมาด่วน สมองคนเรามีจุดอ่อนนะคะ เวลาเจอสถานการณ์แบบนี้เรามักจะตัดสินใจด้วยความรู้สึกแทนที่จะใช้เหตุผลคนใจดีอย่างเรายิ่งเสี่ยงเพราะมักจะไม่อยากให้ใครเดือดร้อนเลยอาจรีบทำตามโดยไม่ทันคิด เพื่อนคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่าเธอเกือบโดนหลอกเพราะมีคนแอบอ้างเป็นลูกชายส่งข้อความมาขอเงินด่วนข้อความเขียนว่าแม่ครับผมกำลังติดปัญหาใหญ่ต้องใช้เงิน 50,000 บาทภายใน1 ชั่วโมงนี้ โชคดีที่เธอโทรไปถามลูกชายจริงๆก่อนจะโอนเงินนะคะ มาถึงวิธีที่2อันนี้โหดมากค่ะเพราะเขาใช้ความสงสารของคุณเป็นเครื่องมือ มักจะเป็นเรื่องราวที่ฟังแล้วแทบร้องไห้เช่น ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกป่วยต้องผ่าตัดด่วน หรือผมเพิ่งถูกโกงจนหมดตัวขอเงินแค่ซื้อข้าวกินมื้อเดียวได้ไหม คนใจดีอย่างเราจะรู้สึกผิดมากถ้าไม่ช่วย แต่รู้ไหมคะว่าบางครั้งเรื่องทั้งหมดนั่นเป็นแค่บทบาทที่เขาเตรียมมาอย่างดี มีข่าวออกมาเยอะมากว่ามีแก๊งหลอกลวงที่จ้างคนมาสวมบทบาทน่าสงสารแล้วแจกสคริปต์ให้ท่องจำกันเลยทีเดียว เคล็ดลับสังเกตง่ายๆคือเขาจะเล่าเรื่องซ้ำๆแบบจำมาแป๊ะๆและมักจะปฏิเสธความช่วยเหลือแบบอื่นเช่นคุณเสนอว่าจะซื้ออาหารให้แทนให้เงินสดเขาจะยืนยันว่าต้องเป็นเงินเท่านั้นนี่แหละคือสัญญาณอันตรายที่บอกว่าเขาอาจไม่ใช่คนจริงๆ และวิธีสุดท้าย อันนี้อันตรายมากเพราะ มันเริ่มจากคำว่าอย่าบอกใครนะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องเก็บเป็นความลับเช่น ถ้าบอกคนอื่นฉันจะเดือดร้อนนะ หรือแฟนคุณอาจเข้าใจผิดถ้ารู้เรื่องนี้ ทำไมนี่ถึงน่ากลัว เพราะเมื่อคุณเริ่มเก็บความลับคุณก็จะตัดตัวเองออกจากคนอื่นทำให้ไม่มีใครมาเตือนคุณว่ากำลังโดนหลอก และที่แย่กว่านั้นเขาจะค่อยๆกดดันคุณให้ทำเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากเริ่มต้นอาจแค่ขอข้อมูลส่วนตัวไปจนถึงขอเงินก้อนใหญ่ในที่สุด เคยมีเคสหนึ่งที่มิจฉาชีพแอบอ้างเป็นตำรวจโทรหลอกให้เหยื่อเชื่อว่าตัวเองมีปัญหากฎหมายแล้วบอกว่าห้ามบอกใครเพราะคุณจะถูกดำเนินคดี ผลคือเหยื่อถูกหลอกโอนเงินไปหลายแสนโดยที่ครอบครัวไม่รู้เรื่องเลยจนกระทั่งสายเกินไป ทั้งหมดนี้คือวิธีที่คนไม่ดีเขาใช้หลอกคนดีอย่างเราแต่แค่รู้เท่าทันก็ป้องกันตัวเองได้แล้วนะคะ ตอนต่อไปเราจะมาคุยกันว่าแล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงดี โดยที่ไม่ต้องกลายเป็นคนขี้ระแวงจนเกินไป เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมคะหรือเคยเกือบโดนหลอกแบบไหนมาเล่าสู่กันฟังหน่อยสิ รู้ไหมคะการเป็นคนดีไม่จำเป็นต้องแลกกับการเป็นเหยื่อ เราสามารถช่วยเหลือคนอื่นโดยยังปกป้องตัวเองไว้ได้แค่ต้องรู้เท่าทันหน่อยมาคุยกันแบบเพื่อนๆเลยนะคะว่าทำยังไงถึงจะปลอดภัยโดยไม่ต้องกลายเป็นคนขี้ระแวงเกินไป อย่างแรกเลยนะคะก่อนจะช่วยใครสักคนลองหยุดถามตัวเองสักนาทีแค่ถามง่ายๆว่าเรื่องนี้ฟังดูเร่งด่วนเกินจริงหรือเปล่าหรือทำไมคนนี้ถึงไม่ยอมให้เราตรวจสอบข้อมูลเลยแค่นี้ก็ช่วยตัดสินใจได้ดีขึ้นแล้ว เพื่อนฉันคนหนึ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มีคนโทรมาหลอกว่าเป็นหลานชายของเงินด่วนแต่เพราะเธอตั้งกฎไว้ว่าต้องโทรกลับไปหาคนนั้นทุกครั้งเลยรอดพ้นจากกลลวงไปได้ มันเป็นเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้แหละที่ช่วยได้จริงๆแล้วรู้ไหมคะการตรวจสอบข้อมูลสมัยนี้ทำได้ง่ายมากแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเสิร์ช Google ดูว่ามีใครเคยโดนข้อความแบบนี้บ้างหรือโทรไปถามหน่วยงานจริงๆสักนาทีความพยายามเล็กๆนี้อาจช่วยให้คุณไม่เสียเงินหลักแสนเลยนะ ที่น่าสนใจคือมิจฉาชีพมักกลัวการตรวจสอบมากที่สุดเคยมีเคสหนึ่งที่คนร้ายส่งข้อความหลอกว่าเป็นธนาคารแต่พอลองค้นหาในเน็ตดูเจอเลยว่ามีคนโดนข้อความเดียวกันแป๊ะๆแบบนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นกลลวง ส่วนเรื่องการตั้งกฎส่วนตัวนี่สำคัญมากค่ะลองกำหนดง่ายๆว่าฉันจะไม่โอนเงินให้คนที่ไม่เคยเจอตัวหรือจะปรึกษาคนในครอบครัวก่อนช่วยเหลือครั้งใหญ่ กฎเหล่านี้เหมือนกรอบป้องกันที่เราสร้างไว้ให้ตัวเอง แต่ถ้าวันไหนรู้สึกว่านี่ฉันกำลังโดนหลอกอยู่หรือเปล่าอย่าตกใจไปนะคะแค่หยุดคุยทันทีแล้วรีบบอกคนใกล้ตัวเพราะหลายเคสที่รอดมาได้ เพราะเหยื่อไม่เก็บเรื่องไว้คนเดียวนี่แหละ สุดท้ายนี้จำไว้เสมอว่าความดีของคุณมีค่าและไม่ควรถูกใครมาใช้ในทางที่ผิดเราช่วยคนอื่นได้เสมอ แต่ต้องช่วยอย่างฉลาด เพื่อนๆล่ะคะ มีวิธีไหนที่เคยใช้แล้วได้ผล หรือมีประสบการณ์อะไรมาบอกต่อกันบ้าง แชร์ไว้ในคอมเมนต์เลยนะคะ โอเค สถานการณ์แย่ๆเกิดขึ้นแล้วคุณเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองกำลังโดนหลอกหัวใจเต้นแรงมือเริ่มสั่นนี่คือช่วงเวลาเครียดที่สุดแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปเรามาคุยกันแบบเพื่อนต่อเพื่อนว่าต้องจัดการกับเรื่องนี้ยังไงให้ผ่านพ้นไปด้วยดี อย่างแรกเลยหายใจลึกๆสัก3 ครั้งการโดนหลอกไม่ใช่จุดจบของโลก มันแค่เป็นประสบการณ์แย่ๆอันหนึ่งที่เกิดขึ้นได้กับใครก็ได้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตั้งสติให้ได้ก่อน พอตั้งสติได้แล้วให้หยุดการติดต่อกับคนที่หลอกคุณทันทีไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ข้อความหรือแชทในแอปไหนก็ตามปิดช่องทางทั้งหมดที่เขาสามารถติดต่อคุณได้เพราะยิ่งคุณคุยกับเขาต่อคุณยิ่งตกอยู่ในวงจรของการถูกหลอก จากนั้นเก็บหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องข้อความโทรศัพท์อีเมลรายละเอียดบัญชีธนาคารวันที่และเวลาที่เกิดเหตุทุกอย่างมีค่าและอาจช่วยคุณได้ในภายหลังอย่าเพิ่งลบอะไรออกไปแม้ว่าคุณจะรู้สึกอับอายก็ตาม ขั้นต่อไปบอกคนที่คุณไว้ใจได้ทันทีอาจจะเป็นแฟนพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนสนิทการเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวจะทำให้คุณเครียดมากขึ้น และคนใกล้ตัวอาจมีวิธีช่วยที่คุณคิดไม่ถึง ถ้าเกี่ยวข้องกับการเงินให้ติดต่อธนาคารหรือสถาบันการเงินที่คุณใช้บริการโดยเร็วที่สุด บางครั้งการแจ้งธนาคารทันทีอาจช่วยยับยั้งการโอนเงินหรือติดตามเงินของคุณได้ สุดท้ายนี้อย่าซ้ำเติมตัวเองการโดนหลอกไม่ได้หมายความว่าคุณโง่มันแค่หมายความว่าคุณเป็นคนใจดีและไว้ใจคนง่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีของมนุษย์คนหนึ่งใช้ประสบการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียน แล้วชีวิตจะเดินหน้าต่อไปได้ เคยมีช่วงเวลาแบบนี้บ้างไหมหรือพอรู้ตัวว่าโดนหลอกแล้วทำอะไรเป็นอย่างแรกมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะ ทุกเรื่องราวที่เราแบ่งปันกันในวันนี้มันไม่ใช่แค่คลิปสอนวิธีป้องกันตัวแต่คือการสร้างเกราะให้คนดีอย่างเราเราไว้ใจกันได้อย่างปลอดภัยถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกันกดติดตามช่องให้หน่อยนะคะทุกการติดตามคือกำลังใจใหญ่หลวงที่ทำให้เราสร้างคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อได้ และถ้าใครอยากสนับสนุนเราไปอีกขั้น ลองดูการเป็น member ของช่องสิคะนอกจากจะได้สิทธิพิเศษต่างๆแล้วทุกการสนับสนุนคือน้ำเลี้ยงให้โครงการนี้เติบโตและสร้างเนื้อหาที่ปกป้องคนดีๆในสังคมได้มากขึ้น สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าโลกนี้ยังมีคนดีอีกเยอะแค่เราต้องช่วยกันสกัดคนไม่ดีออกไปคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะว่าอยากให้เราพูดเรื่องอะไรอีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสวัสดีค่ะ